สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มอาหารแปรรูปนะคะ ก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวนัฐฐาวงษ์จันลาค่ะ
ดิฉันนางสาวนลินญา นาหมื่นค่ะ
ดิฉันนางสาว WORAPIN SANON และตากล้องนางสาวชญาดาแซงคำสิงห์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปเก็บข้อมูลที่แม่พรรณีฟาร์มเห็ดค่ะ ไปกัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่พรรณีฟาร์มเห็ดนะคะ และนี่คือคุณตั้มค่ะ ผู้ที่จะไปให้ คำแนะนำเราในวันนี้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือขี้เลื่อยที่ใช้ในการนำไปเพาะเห็ดนะคะ
ยางพาราเนี่ยมันจะมีสารอาหารที่เหมาะกับเห็ดที่เราทำณตอนนี้ ถามว่าขี้เลื่อยอย่างอื่นขี้เลื่อยไม้อะไรที่มันเป็นขี้เลื่อยรวมใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่คุณภาพมันอาจจะต่างกัน นะครับ อันนี้คือเราสั่งมาก็คือมาครั้งละ10 ล้อเลยหนึ่งพ่วงหนึ่งเลย ประมาณนี้
ค่ะ ในส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะในการเอามาใส่ในเชือกนี้
จ้ะส่วนประกอบหลักๆนะก็จะมีขี้เลื่อย100 กิโลนะครับ แล้วก็ปูนขาว1 กิโลนะครับปูไม้2 ขีด แล้วก็ยิปซัมครึ่งกิโล แล้วก็ลำนี้ก็คือ10 กิโล ในการผสมขี้เลื่อย1 ครั้ง มันจะน้ำมันจะเป็นตัวกลางระหว่าง สารอาหารกับขี้เลื่อย จากตรงนั้นนะ
ที่เลื่อยที่ได้จากตรงนั้น
ใช่แต่ขี้เลื่อยที่ได้ตรงนั้นมาลงตรงนี้
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปนั่งใส่ถุงตรงนั้น อันนี้คือก้อนที่เราพร้อมที่จะไปอบแล้ว และส่วนผสมที่อยู่ข้างในที่พี่บอกแต่ต้นก็คือมันจะเป็นสารอาหารที่อยู่ข้างในนี้หมด นะครับ เวลา เห็ดกินก็คือกินในนี้ เราไม่ต้องไปเพิ่มไปฉีดฮอร์โมนไปฉีดอะไรไม่ต้องไปฉีดเพราะว่ามันอยู่ข้างในหมดแล้ว เนี่ย ลองจับดูก้อนหนึ่งก็จะประมาณ8 ขีดถึง1 กิโล ได้1,200 ก้อนต่อหนึ่งการอบหนึ่งครั้ง ครับ โอเค
อบหนึ่งครั้งใช้1,200ก้อนในการ
ใช่อันนี้มันแล้วแต่เตาใครนะแต่เตาของพี่มันประมาณนี้ มันนี่เขาเรียกว่าหม้อต้มน้ำ ต้มแล้วก็ ให้เป็นไอออกไป
อ๋อค่ะ
ประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ประมาณนี้ใช่จากเวลาก็ได้แต่ห้ามต่ำกว่า4 ชั่วโมง
อืม
นะครับ เพราะว่าหนึ่ง การที่เราจะเอาเชื้อเข้าไปในก้อนเนี่ย ก็คือต้องผ่านการฆ่าเชื้อที่มันเป็นอย่างพวกราพวกอะไรก่อน
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าเชื้อขวดเนี่ยเขาก็จะ ทำมาแล้วก็อัดสำลีมานี่คือเขาฆ่าเชื้อมาอีกขั้นตอนหนึ่ง
อบที่อุณหภูมิเท่าไหร่ล่ะคะ
100 องศาครับ
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงบ่มค่ะนะคะ เราก็จะมาบ่มตรงนี้ด้วยระยะเวลา1 เดือนก่อนที่จะเข้าในขั้นตอนต่อไปค่ะ
เมื่อเราผ่านขั้นตอนการบ่มมาแล้วนะคะ เราก็จะนำเชื้อของเห็ดมาเพาะตรงเรือนเพาะตรงนี้นะคะ ส่วนเชื้อเห็ดที่ไม่ใช้ไม่ได้นะคะ เราก็จะนำไปแยกออกอยู่ที่อีกเรือนนึง ซึ่งจะนำกลับไปรีไซเคิลอีกรอบนะคะ
จะตั้งช่อขึ้นมาแล้ว นะครับ อันนี้5 ถึง 7 วัน ดอกขนาดเท่าไหร่ที่เราสามารถเก็บได้ก็คือหนึ่งก็คือเรา กะประมาณว่า ใหญ่กว่าเหรียญ10หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ตลาดนะครับ บางทีเขาต้องการดอกประมาณนี้ บางคนเขาก็ต้องการดอกประมาณนี้แล้วแต่ผู้บริโภคเอาง่ายๆ ก็จะมาฉีก อย่างนี้นะ ฉีกเพื่อที่จะทำแปรรูป นะครับจะทำเป็นแหนมเป็นข้าวเกรียบ เห็ดแหนมเห็ดนะ จะทำแต่ต้องฉีกก่อน อันนี้คือแล้วฉีกเสร็จก็ต้องเอาไปนึ่งให้มันสุกก่อนนะครับ